เนี่ยเหมือนกันนี่แหละ
หน้าเป็นไงพี่กรีดแล้วเป็นไงนิ่มไหม
นี่นี่
นิ่มนะ
นี่
อืม
ดีเจ้
มีน้ำแล้วทีนี้จากหน้า
อืม
ผมไม่รู้นะผมตัดไปหมดเลยแหละเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้
ตายกัน
คนนี้ก็เป็นคนตัดสวนนี้เหรอ
จ้ะนี่เจ้าของ
ครับ
อ๋อ
สวน
วันนั้นหนูมาไม่เจอพี่เนาะ
ครับ
จ้ะ เอาถ้วยรองเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเดี๋ยวเราลองเลย
ไอ้ตรงนี้ยังไม่ครบวันนะ ให้น้ำหวานค่อยเปิดตรงนี้
เนี่ยก็ผมตัดยินเนี่ยผมตัดหมดเลยเนี่ย
อ่าอ่า
น้ำหวานลองไปเปิดต้นนั้น
เออ
เปิดนี่ด้วยค่ะเปิดอันนี้
ไหลดีไหมไปลองดูไป
ครับ
เปิดนี้ด้วย
ลองกรีดดิ
เปิดให้หมดเลยข้างข้างเคียงเนี่ย เพราะเดี๋ยวหนูจะถ่ายภาพด้วย
ไหลดีนิ่มดีโอเค
จ้ะ คนที่เปิดอยู่เขาจะรู้ดีที่สุด วันนั้นมาแอบทำกับหัวหน้า
เนี่ย
นิ่มดีไหม
เป็นไงพี่เป็นไง
นิ่มดี อืม
มันจะไหล
จากจากวันนั้นน่ะเนาะจากที่หน้าแห้งเนาะหน้าแข็ง
อืม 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 เนี่ยก็แห้ง
เออเออ
ก็แห้ง
มันละ
เป็นไงใช้ได้ไหม โอเคนะ อ่ะเรามาดูต้นนี้
มาลองเจ็ดวันนี้ดิ
ออกออก ออก
ต้องคนเคยกรีดถึงจะรู้ว่ามันไหลหรือเปล่า
ออก ไอ้แบบนี้ออกนานนะ
จ้ะ
อืมอยากไอ้แบบนี้ออกนาน นี่ ออกนานแบบนี้
มันน่า
ยาง
อันนั้นถึงยังน่ะยังไม่ถึง
นะไม่ไม่ไม่เทินเนี่ยก็เทินน้อยเดียวเนี่ยไม่เห็นออกมันแล้ว
มันถึงน้ำยางยัง ลองอีก
อ่าอ่าอ่า
ลองลองอีกทีสักรอยนึง
ลองลองเปิดเปิดมาอีกนิดนึง อ่า
จากที่มันหน้าตายเดี๋ยวทีหลังไม่รู้
เออจากที่หน้าตายที่มันไม่ไหลเลยอะ
อืม
ที่ไม่มีน้ำยางเลยอะนะอันนี้เราทำไว้
อ่าใช่
ทำไว้แค่หกวันนะพี่นะหกวันนี้
เนี่ย
แต่ตัวนี้ไม่ได้ฉีดตัวน้ำนะลงเม็ดลงเม็ดแค่อย่างเดียว ถ้าฉีดตัวน้ำด้วยมันจะนิ่มเร็วกว่านี้เยอะแล้วก็สร้างน้ำยางได้เยอะกว่านี้
มันต้องเอาให้ออก
อืม
เวลามจะได้
ใช่ไม่ต้องไม่ต้องเสียดายกรีดออกมาเลยเพราะว่ามันจะได้เชื้อรามันจะได้ออกพี่
มันลึก
เฮ้ยเนี่ยออกแล้วนี่
อ่าอ่าอ่า
ดูน้ำยาง
ใช่
ถ้าไปโน่นเดี๋ยวไม่ได้เลยนะโดนกระดูกเลยนะ
จะถึงแก่นแล้ว
ว่าว่าไงนะ
เออ
ใกล้จะถึงแก่นแล้ว
อ๋อปกติไม่ออกใช่ไหม
เออ ไม่ขนาดนี้แหละ
อืม
ออกขนาดนี้เลยนี่
อันนี้ต้องเปิดเปิดต่อเนื่อง
ก็ครับ
ปกติที่นี่เปิดแบบไหนหมายถึงว่าสองพักหนึ่ง
สองสองหยุดหนึ่ง
เออ
เนี่ยพี่พี่ไล่เปิดตามเดิมเลยนะโอ้โหน้ำยางไหลใหญ่เลย ไล่เปิดตามเดิม
โหเสียดายเอาถ้วย
เอาถ้วยรองเลยพี่
เฮ้ยไม่เป็นไร
น้ำหวานหาถ้วยมาใส่พี่สิ
ถ้วยมันมีฝั่งนู้นนะพี่รองเลยน่ะ
นั่นไงแขวนไม้ที่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังมีถ้วย
แขวนเลยแขวนเลยได้หลายตังค์นะ เนี่ยเดี๋ยวเราเปิดตอนนี้เลย ไม่ต้องเปิดกี่ เนี่ยเดี๋ยวเปิดดูเลย เพราะมันจะได้หมดไงพี่ซ้ายขวาเนี่ยมันจะได้หมด ปกติเดี๋ยวเรามาดูอันนี้นะมาดูน้ำยางกำลังไหลนี่เลยพี่เนี่ยอันนี้เดี๋ยวหนูขอสัมภาษณ์นิดนึง ดูเคสนี้ก่อน
เออเนี่ย
อ่าดูเคสนี้นะ
เออดูแค่นี้แหละ
เอาพี่ด้วยพี่ด้วย เนี่ยคือเคสเนี้ยปกติเนี่ยของเราเนี่ย ไม่ไหลเลยนะที่เรามาทำกันนะนะ
ใช่ใช่หน้าแห้งเลย
อ่าหน้าแห้งหน้าตายนะ
เออใช่
แล้วอันนี้ทำทำทำเราทำไว้เนี่ยคือเรามาเก็บงานเนี่ยเพิ่งใช้ดวงแก้วได้หกวัน
ได้ผลเลย
แล้วแล้วก็อากาศช่วงเนี้ยฝนไม่ตกฝนตกไหมตั้งแต่ที่หนูทำไป
อืมไม่ตกเลย
ไม่
ไม่ตกแล้วได้ขนาดนี้หนูถามนะคนกรีดกับคนที่ดูแล เอ่อถามก่อนว่าพอใจแค่ไหนจากที่เห็นตรงนี้
ก็พอใจ
พอใจเนาะจ้ะ เพราะว่าปกติถ้าเกิดเราถ้าเราใช้ตัวมันจะมีของของของหัวหน้าคงเนี่ยคือของเขาเนี่ยมันจะมีกระติกอยู่หนูจะให้เขาพ่นหน้ายางด้วยแล้วก็ลงตัวเม็ดด้วยอันนั้นของเขาทุกต้นนะจากที่กรีดไม่เคยเปิดทั้งปีเลยนะ
อืม
อืม
ตั้งแต่ครั้งแรกที่เปิดแล้วตอนนี้ไม่ได้เปิดเลยคือไหลหมดเลยอะ
เออ
นั่นแหละทีนี้เขาบอกขอเวลาอีกนิดนึงดูอีกขอเวลาดูอีกอาทิตย์นึง
เนี่ยเป็นเป็นอะไรแล้วเราจะ
ฮะ
สายปุ๋ยเนี่ย
ใส่ปุ๋ยจากที่หน้าตายกลายเป็นหน้าดีเลยนะ
อ่า
ไม่ใช่นานยัก
ได้แค่กี่วันนะห้าหกวัน
หกวันหกวัน
หกวันน่ะเหรอ
จ้าหกวัน
ได้ผลเลยเห็นไหม
เนี่ยหกวัน
หกมันหกวันก็ลองดูก็นานนี่นะ
จ้า นั่นแหละหนูหนูให้ดูต่อ
เนี่ยที่แรกก็ตัดดีๆเนี่ย
รู้กัน อ่าอ่าอ่า
ตัดดีๆเนี่ยผมบอกก็เจ๊ก็ถือน้ำยางก็ได้ลูก
อ่าอ่าอ่า
นะสายปุ๋ยแบบนี้เนี่ยตัดดีๆเนี่ยก็น้ำยางออกขนาดไหน
จ้า อ่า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 
ก็ได้ลูกแล้ว
จ้า
เออผมคิดว่าแบบนี้
เดี๋ยวอันนี้เราเดี๋ยวเรามาดูต่อกันอีกสักระยะหนึ่งเนาะเออว่าจากตรงนี้จะเป็นไงทีนี้หนูจะบอกกับพี่ว่าจากนี้ไปเนี่ยพี่เคยเปิดแบบไหนเขาเรียกเปิดป่ะที่เนี่ย
เออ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 ใช่เออ เออ
อ่าเคยเคยตัดแบบไหน
ครับ
อ่าพี่ก็ตัดแบบเดิมตัดต่อเนื่องตลอดไปเลย
ครับ
ตั้งแต่วันนี้พี่ก็ตัดไปเลยปกติสองพักหนึ่งใช่ไหม
ครับ
สองหยุดหนึ่งนะวันก็ตัดไว้สอง
พี่อ่าพี่ก็ใช้เดิม
อืมซ่องอยู่เตี๋ย
หยุดหนึ่งนะ
อ่าพี่ตัดตลอดไปเหมือนกันหมดเลยอีสามสองต้นนี้พี่ไม่ต้องเว้นนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวหนูจะเข้ามาตามงานเรื่อยๆ
ตัด ตัดตลอดเลย
อ่าตัดตลอดไปเลยแล้วมาดูว่าจากที่มันไม่ไหลเลยแล้วมันสามารถสร้างน้ำยางได้เท่าไหร่
ครับ
อ่าเดี๋ยวมาดูงี้แล้วก็จากที่หน้าด้านหน้าตายเปลือกแข็งเนี่ยแล้วพี่จับมีดพี่มีความรู้สึกว่ามันเป็นไงบ้างวันเนี้ย
แล้วรู้แล้วแล้ว
นิ่ม
นิ่มไหม
นิ่มนิ่มนิ่ม
นิ่มไหม อ่าเนี่ยเนี่ย
คนนิ่มอยู่
เพราะว่าเดี๋ยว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 เขาก็อย่างอย่างเจ้าของสวนก็ต้องมาถามคนกรีดว่าเป็นไงมั่ง อ่านั่นแหละ